โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมจำนวน 500 บาทนะครับผมทำเงินผ่าน Google ได้เลยนะครับผมไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับไม่มีค่าสมัครนะครับผมสามารถทำเงินฟรีได้จริงแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับผมในส่วนของ True Money Wallet 500 บาททำแบบไหนอย่างไรผ่านตัว Google นะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถทำผ่านมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับตรงนี้ทำฟรีแน่นอน 100% นะครับใครที่สนใจอยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet หรือว่าเป็นรายได้เสริมออนไลน์เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Bucksify นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สามารถทำเงินออนไลน์ได้จริงนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนและก็ไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมไม่ต้องดาวน์โหลดแอปนะครับเราสามารถใช้งานผ่านตัว Google บนมือถือได้เลยไม่ว่าจะเป็น Android iOS คอมพิวเตอร์ iPad Tablet ก็สามารถทำเงินได้เลยตรงนี้สมัครฟรีนะครับการสมัครนะครับผมถ้าเราอยากจะสมัครโดยที่ไม่ต้องสมัครผ่านลิงก์แนะนำของคนอื่นนะครับก็ค้นหาชื่อเว็บไซต์ในส่วนของ Google ได้เลยนะครับเขียนตามนี้ได้เลยเนาะที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะครับด้านล่างตรงนี้ค้นหาแล้วก็สมัครได้เลยหรือว่าเราไม่อยากค้นหากลัวค้นหาไม่เจอกดลิงก์การสมัครนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้สามารถกดผ่านลิงก์เข้ามาหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นภาษาไทยนะแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับพอเราเข้ามาหน้าการสมัครนะครับจะมีชื่อผู้ใช้นะครับให้เราตั้งเป็นชื่อผู้ใช้งานในส่วนของเว็บไซต์เป็นภาษาอังกฤษนะครับจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงภาษาอังกฤษตัวเลขก็กรอกลงไปได้เลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของอีเมลนะครับเราก็ตั้งอีเมลที่เราสามารถเข้าไปยืนยันตัวตนนั้นได้ในส่วนของอีเมลนะครับคุณมีอีเมลไหนคุณก็เลือกใช้ได้เลยใครยังไม่มีอีเมลก็ไปสมัครอีเมลนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของรหัสผ่านนะครับในส่วนของรหัสผ่านเนี่ยก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย8ตัวขึ้นไปมีภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขนะครับผมเราก็กรอกลงไปนะยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กรอกเหมือนเดิมเลยที่เราตั้งไว้นะครับกรุณาจดไว้ด้วยเนาะกันลืมต่อมานะครับผมแก้ captcha นะครับเราก็แก้ captcha ลงไปตรงช่องนี้เลยแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับในส่วนของประเทศนะครับของผมเนี่ยมันขึ้นประเทศไทยอยู่แล้วนะแต่ถ้าของใครไม่ขึ้นก็ให้เราเลือกแล้วก็ค้นหาประเทศไทยนะกดลงชื่อได้เลยนะครับการสมัครครั้งแรกนะครับผมอย่าลืมนะครับไปยืนยันตัวตนในส่วนของอีเมลด้วยนะครับเพราะว่ามันจะส่งข้อความยืนยันการสมัครของเราไปทางอีเมลนะครับให้เราเข้าไปที่อีเมลแล้วก็ยืนยันนะครับในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Bucksify นะครับผมก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้าเว็บนะครับทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูกันนะครับผมจะอธิบายละเอียดให้ฟังเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรในส่วนของเว็บไซต์นี้ส่วนคนที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยทำและเพิ่งแวะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ดูให้จบคลิปดูให้เข้าใจก่อนว่าวิธีการทำเงินเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรถ้าหากคุณสนใจคุณค่อยไปสมัครทีหลังก็ได้นะครับผมต้องย้ำกับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้เป็นเว็บฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนไม่มีค่าสมัครนะครับรูปแบบของเว็บไซต์ไม่ใช่การพนันแน่นอน 100% นะครับโอเคนะครับผมในส่วนของเมนูจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับถ้าเป็นในมือถือเนี่ยให้เรากดที่3ขีดเนาะมันจะขึ้นแบบนี้ให้เรากด3ขีดนะครับแล้วก็จะมีเมนูยื่นออกมาแบบนี้แต่ถ้าในคอมเรากดดูได้เลยนะครับเมนูแรกเนี่ยก็คือเมนูแผงควบคุมนะครับก็จะอยู่ในหน้าแรกตรงนี้จะมีในส่วนของกรอบสีม่วงเนาะเป็นยินดีต้อนรับเป็นชื่อโปรไฟล์ของเราเป็นระดับการใช้งานของเว็บไซต์นะครับผมมันก็จะขึ้นตรงนี้ต่อมานะครับผมสถิติวันนี้นะครับผมก็จะมีโบนัสประจำวันโบนัสความภักดีและก็รายได้จากการอ้างอิงเพจประจำวันให้เราดูนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็ตรงนี้จะมีการทำธุรกรรมล่าสุดนะครับ10รายการที่เราได้ทำไปนะครับมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นรางวัลจากผู้อ้างอิงก็คือการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเข้ามานั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับตรงนี้จะเป็นช่องทางการถอนเงินที่เป็นรูปรถเข็นเนาะการถอนเงินนะครับมี2วิธีนะครับ1เป็นสกุลเงินคริปโตสกุลเงินคริปโตเนี่ยก็จะเป็นพวกเหรียญ Bitcoin เหรียญ Ethereum Litecoin Dogecoin USDT BNB นะครับผมเราก็สามารถเลือกได้สำหรับสายเหรียญคริปโตนะครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับคุณจะเลือกเป็นเหรียญคริปโตก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็น True Money Wallet ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะการถอนเหรียญคริปโตเนี่ยเราจะต้องมีกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตโดยเฉพาะด้วยนะใครที่ไม่มีเนี่ยก็ไปสมัครนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Zipmex บิทาซซ่า Coinbase นะครับ FaucetPay ใช้ได้หมดใช้ได้ทุกกระเป๋าไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะตรงนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวการถอนเงินไปอยู่นะครับสำหรับเหรียญคริปโตต่างๆเราสามารถเข้าไปดูในส่วนของแต่ละเหรียญได้เลยนะครับว่าใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่ต้องมีกี่คะแนนนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้วิธีที่2ก็คือบัตรของขวัญนะสำหรับบัตรของขวัญเนี่ยจะเป็นในส่วนของการแลกในส่วนของ True Money Wallet Mastercard AIS Lazada Lotus นะครับผม Shopee Pay PayPal นะครับหรือว่าของรางวัลอื่นๆเราสามารถมาเลือกดูได้มีหลายรางวัลนะครับที่เราสามารถแลกได้นะสำหรับ True Money Wallet นะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะครับเราจะต้องใช้คะแนนในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 34,450 บาทนะครับ50 คะแนนเนาะราคาในการแลกนะครับผมเป็นคะแนนนะครับผมที่เป็นตัวหนังสือสีส้มนะครับ34,50 คะแนนในการแลกเงิน100 บาทแต่ถ้าเราจะแลกสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทเนี่ยเราจะต้องมี 34,400 คะแนนนะครับที่ผมได้รับมาก็คือ500 บาทนะครับผม 120,000 12,200 คะแนนในการแลกเปลี่ยน 500 บาทนั่นเองนะครับวิธีการแลกเงินไม่ยากนะครับผมกดเลือกรายการแล้วก็กรอกเบอร์ของ True Money Wallet นะครับผมเคยทำคลิปสอนการเติมเงินอยู่นะครับสามารถดูได้ด้านล่างนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของกระเป๋าเงินของฉันนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะแสดงยอดเงินคงเหลือของเราที่เรามีอยู่ก็คือคะแนนนั่นแหละนะครับมันก็จะแปลงเป็นค่าเงินดอลลาร์ให้เราดูว่ามีกี่ดอลลาร์นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 13.82 ดอลลาร์นะครับเว็บไซต์นี้เนี่ยผมถอนไปทั้งหมดนะครับอยู่ที่350 ดอลลาร์นะครับที่ผมถอนไปทั้งหมดก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับผมในส่วนของการทำเงินฟรีจากเว็บไซต์นี้นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับประวัติของฉันนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลต่างๆของเราเองเลยนะครับไม่มีอะไรเนาะต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการสร้างรายได้กันนะครับว่าต้องทำอย่างไรในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าเว็บไซต์ Bucksify เนี่ยเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามนั่นเองจากเว็บไซต์แบบสอบถามต่างๆ ที่อยู่ในเครือข่ายของ Bucksify นะครับยกตัวอย่างตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมจะมีเว็บไซต์แบบสอบถามต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปทำแบบสอบถามหรือว่าตอบแบบสำรวจเพื่อที่จะรับหรือว่าเก็บในส่วนของคะแนนได้นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลในการสร้างรายได้เนาะบางคนก็อาจจะไม่ชอบในเรื่องของการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับวิธีการทำแบบสำรวจนะครับผมก็ให้เรากดแสดงหน้าเว็บไซต์ขึ้นมา อย่างเช่นเว็บไซต์นี้นะครับผม BitLab นะครับกดแสดงขึ้นมา BitLab เนี่ยเราก็ทำในส่วนของแบบสำรวจได้นะครับผมเห็นไหม3นาที50 คะแนนนะครับในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับทำได้สูงสุดถึง 9,300 คะแนนเลย ถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องนะครับผมนี่ครับจะมี Android iOS และก็เว็บนะสำหรับใครที่ทำผ่านมือถือนะครับเราสามารถดาวน์โหลดแอปนะครับลงในเครื่องเพื่อที่จะทำในส่วนของภารกิจเพิ่มเติมได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้รับคะแนนเร็วมากนะครับอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะ 72,000 คะแนนนะครับคุณสามารถทำแล้วก็ถอนเงิน 100 บาทได้เลยนะเพราะว่า 100 บาท True Money Wallet เนี่ยมันใช้แค่ 30,000 เนาะ 30,000 กว่านะครับก็คือจะได้ 200 บาทเลยนะถ้าเราทำภารกิจตรงนี้ผ่านนะครับถ้าเราทำผ่านนะย้ำว่าต้องทำผ่านนะถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้ไปนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับต่อมา Time War นะครับ Time War ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องสมัครในส่วนของเว็บไซต์ Time War ก่อนนะถึงจะเข้าไปทำภารกิจได้เว็บไซต์ Udo Survey นะครับก็กดเข้ามาทำได้เลย ตัวนี้จะมีให้เราเลือกแบบสำรวจนะครับผม800 2,000 3,000 4,000 6,000 นะครับเราก็สามารถเข้าไปทำกันได้ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเว็บไซต์ที่เปิดให้เราเข้าไปทำในส่วนของแบบสำรวจนั่นเอง ตรงนี้เราก็ลองเข้าไปทำดูได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเมนูต่อมาที่เป็นรูปนาฬิกานะครับ ตรงนี้จะเป็นของขวัญรายชั่วโมงนะครับที่เราสามารถกดรับคะแนนได้ ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับวิธีการทำนะครับก็กดแก้ captcha นะและเราก็เลือกรูปภาพตามที่เขาให้เราเลือกนะครับแมงเต่าทองเนาะเราก็เลือกนะครับผมแบบนี้เลยแก้ captcha ก่อนนะครับแล้วก็กดตรวจสอบนะครับผมเมื่อขึ้นติ๊กถูกแล้วเราก็กดเรียกร้องตอนนี้ได้เลย เพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนนะครับคะแนนตรงนี้จะเป็นการสุ่มคะแนนนะครับผมไม่ใช่ว่าจะได้เท่ากันทุกคนเนาะเป็นการสุ่มนะครับเมื่อครบ 1 ชั่วโมงเราค่อยกลับมากดต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนู Leaderboard นะครับหรือว่ากระดานผู้นำนะครับตรงนี้นะครับผมเขามีการจัดอันดับนะครับแบบรายวันและก็รายเดือนนะครับใครที่ใช้งานทุกวันนะครับผมทำคะแนนติดอันดับ 1-10 เขาจะมีค่าตอบแทนให้ก็คือคะแนนรายวันแล้วก็รายเดือนนะครับอันดับ1นะครับผมจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 10,000 คะแนนสำหรับรายวันเนาะอันดับ 2 5,000 อันดับ 3 2,500 อันดับ4ถึง10 1,000 คะแนนมีคนไทยติดอันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 แล้วก็อันดับ 7 8 9 10 นะครับผมนี่คือคนไทยที่เขาติดอันดับเนาะดูจากธงชาติไทยนะครับผมต่อมาแบบรายเดือนนะครับรายเดือนเนี่ยติดอันดับ1ถึง10นะครับอันดับ1เนี่ยจะได้รับ 100,000 คะแนนอันดับ 2 50,000 อันดับ 3 25,000 อันดับ4ถึง10 10,000 คะแนนตรงนี้เนี่ยมีคนไทยติดอันดับ 2 3 4 5 6 7 นะครับผมมีคนติดอันดับนะครับผมตามนี้เลยเนาะในส่วนของคนไทยนะครับที่ติดอันดับอยู่นะต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของเมนูการอ้างอิงนะครับก็คือการแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนเราสามารถเชิญเพื่อนได้ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเติมการเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนส่วนหนึ่งก็คือ 10% จากรายได้ของเพื่อนนั่นเองตรงนี้คุณจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมลิงก์แนะนำเพื่อนอยู่ตรงนี้เลยนะครับสามารถนำไปโพสต์ผ่านช่องทางต่างๆอยู่ที่ความสามารถของคุณเองว่าคุณเนี่ยจะแนะนำเพื่อนหรือว่าไม่แนะนำนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูต่อไปนะครับก็คือ quest ประจำวันนะครับสำหรับเมนู quest ประจำวันนะครับผมก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับ quest ประจำวันตรงนี้ทำได้ทุกวันนะครับเพื่อที่จะรับหรือว่าเก็บคะแนนเพิ่มเติมในแต่ละวันเนาะอันแรกเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจครบ10รายการนะครับทำผ่านด้วยนะถึงจะผ่านภารกิจนะครับถ้าเราทำแล้วเนี่ยครบ 100% 10 ครั้งนะครับก็คือจะได้รับภารกิจเพิ่มเติมนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมเป็น quest ตลอดชีพนะครับที่ทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะก็คือการทำภารกิจนะครับจะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะถ้าเราทำผ่านเนาะอันนี้ทำได้แค่ครั้งเดียวนะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเพื่อนไปนะครับ500 คนนะครับก็คือใช้งานอยู่ในการใช้งานนะครับจะได้รับคะแนน 150,000 คะแนนซึ่งผมทำไปแล้วนะครับผมแล้วก็750 คนเนี่ยครับเหลืออีก 29% นะครับผม 29% ก็จะได้รับอีก 200,000 คะแนนนะครับถือว่ายากพอสมควรนะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับใครที่สนใจก็ลองสมัครทำดูนะครับรูปแบบการใช้งานก็ประมาณนี้ไม่เสียเงินแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ยังทำเงินฟรีได้อีกด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารายได้เสริมทางอินเทอร์เน็ตนะลองสมัครทำดูได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ